การวางแผนการแข่งขันที่แน่นจนเกินไปไม่สอดคล้องกับสภาพร่างกายทําให้น้องเมย์เผชิญกับอาการบาดเจ็บโดยเฉพาะในเดือนมีนาคมปี2015ในการแข่งขันอออิงแลนด์รอบ8คนสุดท้ายกับซุนยูแม้เธอจะฝืนกัดฟันเล่นต่อแต่ก็ทําได้ไม่เต็มที่และเสียแต้มให้คู่แข่งอย่างต่อเนื่องจนสุดท้ายต้องยอมถอนตัวระหว่างมีคะแนนตามหลัง13-19ต่อในเกมที่3หลังจากการพักฟืน้น แม้เธอจะหายเจ็บจนกลับมาแข่งได้อีกครั้งแต่ในเดือนสิงหาคมปีเดียวกันอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นซ้ําทําให้ต้องถอนตัวระหว่างการแข่งขันเป็นครั้งที่2ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่อินโดนีเซียรอบแคนสุดท้ายกับลินดาเวนี่ฟา์เนตรีซึ่งจากปัญหาที่เกิดขึ้นทําให้ทีมผู้ฝึกสอนตัดสินใจนําวิทยาศาสตร์การกีฬาระบบฟิตเนสและหลักการโภชนาการมาช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายของน้องเมย์อย่างเต็มรูปแบบนอกจากนี้ยังเน้นเรื่องของการฝึกสมาธิ ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนที่สําคัญที่ทําให้ฟอร์มการเล่นของเธอดีสม่ำเสมอจนควา้าแชมป์อย่างต่อเนื่องในช่วงสาสัปดาห์ที่ผ่านมาแม่แบบที่จะเป็นยินยะนระดับโลกได้มันต้องมีมาตรฐานที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องของความคิดเรื่องของสมาธิน่าสําคัญที่สุดแต่ทิ้งเช่นนั้นเนี่ยเรื่องของการฝึกซ้อมวิทยาศาสตร์การกีฬาเทคนิคทัก,กษะต่างๆในเรื่องของแบตเนี่ยมันก็สําคัญควบคู่ไปด้วยเราเลยมานั่งมองถึงว่าสิ่งไหนที่เราควรทําก่อน เราก็มาเริ่มดูจากตัวเมที่หน okay. ึ่งโอเคคือเรื่องร่างกาย2ทักษะซึ่งเขาดีอยู่แล้วแต่จะทำไงให้ดีขึ้นขึ้นส่วนเรื่องสมาธิเนี่ยเราเพิ่งได้มาทํากันจริงๆแล้วหลังสวิ s โอเพ่นประมาณก่อนแข่งอินเดียประมาณทักอาทิตย์หนึ่งซึ่งผลที่ได้เนี่ยมันก็ดีเกินคาดในขณะที่น้องเมย์กำลังลุ้นคว้าเหรียญทองโอลิมปิกที่บราซิลในเดือนสิงหาคมนี้และมีรายการสำคัญรอยอยู่ข้างหน้าจำเป็นต้องร่งฟื้นฟูร่างกายของเธอให้กลับมาฟิตเร็วที่สุด เพราะความเหนื่อยล้าจาก3รายการล่าสุดทําให้สโมสรต้องสังกัดออกกฎเหล็กงดให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนทุกแขนงจนกว่าจะจบการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่เมืองบูฮัน่นประเทศจีนระหว่างวันที่26เมษายนถึง1พฤษภาคมนี้เนื่องจากวันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำปี2013ที่น้องเมย์ตระเวนให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อหลายสำนักหลังคว้าแชมป์โลกจนส่งผลกระทบต่อตารางการฝึกซ้อมและฟอร์มการเล่นในสนามไพฑูรย์รติวิริยะพงษ์ไทย P ี s รายงาน